สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้ ได้มีโอกาสค่ะกะบ่ได้พบพ่อพ่อแม่พี่น้องโดนเติบแล้วเนาะค่ะ หลายมือเติบคักแล้วค่ะบ่มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้กะ ไอทิดเพิ่นมาหว่านแหค่ะ กะแต่ว่าบ้านเฮานี่กะ บ่รู้ว่าจะปลา หลายบ่เนาะค่ะเพราะว่า คนก็ ยังเฮ็ดเกษตรกรก็ยังเฮ็ดพวกไร่อ้อยไร่มัน เป็นหลักอยู่เนาะค่ะเฮ็ดนาเป็นหลักอยู่ก็เลยแบบว่า ใส่สารเคมีหลายคือเก่าเนาะค่ะ ปูปลานาน้ำหลายๆต่างๆก็อาจจะบ่ค่อยหลายคือสมัยแต่ ก่อนพู้นเนาะค่ะก็ก็รอเบิ่งเนาะค่ะคอยเบิ่งว่าจะ พกความหมานบ่เนาะค่ะ สิหมานบ่มื้อนี้ค่ะก็ไปรอลุ้นกับไอทิดเนาะค่ะกับสาวอังคารเนาะว่า จะได้ ปลาบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะไปดูน้ำกันเลยจ้า เพิ่นค่ะเพิ่นกำลังจะ ไปไล่ปลามาค่ะเพราะว่าเพิ่นจะกัดกัดกัดไว้หม่องนี้แล้วเพิ่นจะหา ฝั่งนี้เนาะค่ะเพิ่นจะหว่านแหฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่าคลองเป็นคลองยาวเนาะค่ะเพิ่นจะไปไล่ปลามาแต่มุมพูนค่ะ จะไล่ปลามาแต่พุ่นสะก่อน แล้วก็จังจะกัดด่างไว้ มุมนั่นค่ะมุมที่ เพิ่นข้ามไปไปกัดด่างค่ะเนาะค่ะเพิ่นจะ กัดด่างไว้ค่ะเพิ่นแต่ตอนนี้เพิ่นคือเพิ่นจะไล่ปลามาซะก่อนไล่ปลาต้อมให้มาอยู่มุมนี้ก่อนค่ะมุมขวามือนี้ก่อนเนาะค่ะ มุมนี้ก่อน เพิ่นกำลังไล่มาแล้วค่ะ ล้างตีน้ำตามตามมาแล้วค่ะแล้วเพิ่นก็จะได้กัดด่างค่ะ เอาด่างลงไปกัดไว้แล้วค่ะที่นี่ค่ะ กำลังเอาด่างลงไปเนาะค่ะกัดไว้ ฝั่งนั้นเพิ่นจะบ่ทันได้หว่านค่ะเพิ่นจะหว่านแต่ฝั่งนี้ค่ะ กัดด่างแล้วเพิ่นก็พากัน
พี่เด้พี่เด้เถื่อมองสั้นเถื่อ
เก็บหญ้าเก็บเหือะแล้วค่ะออกออกพอได้หว่านเนาะค่ะคันบ่เก็บออกมันก็ หญ้าก็จะหลายเหือะก็จะหลายค่ะเพิ่นจะลื้อเหือะนี่พร้อมนี่ค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ตัดไม้แล้วค่ะลื้อเหือะแล้วบัดนี้ เหือะในน้ำ
มีมีดอีกบ่ เดี๋ยวเอามาเพื่อจะได้ฟัน
นี่เด้อค่ะไม้ที่เพิ่นพากันตัดเนาะเหือะที่เพิ่นพากันตัดเนี่ยค่ะเอานำมากองไว้นี่กองว่าแม่นกองน้อยๆเด้อค่ะกองบักใหญ่ค่ะ กว่าจะเลือกมาได้เนาะค่ะ ดูค่ะเพิ่นฮื้อไม้ค่ะ ว่าแม่นน้อยๆเด้อค่ะเอามาลื้อมานี่ค่ะ พุ่นค่ะตัดไม้ตัดเหอะอยู่พุ่นค่ะ
ต้องเลยว่า
ผู้ตัดกับตัดดึงซ้อยกันทยอยกันเอาขึ้นมาค่ะ
ทำเนาะ ไปโอ้เราไปบ้านปลาที่ได้หลายแท้
เอ้ามีแต่หน่วยเนาแท้
ได้ร้อยเนาะ ไม่ใช่ยังนี่
ผมว่า
เอาไปก็บ่ถึงแล้วตู้จะซัดมาก็ได้
สาวสาวกินยาเราฟัง
ดุงยกความเด้อค่ะ บ้านในบ้านอยู่เนาะ ป่าก็เลยบ้านแลนโอ้ได้ปลาได้ปลาเสียมตัวหนึ่งอยู่ค่ะ สองสามตัวอยู่จ้ะ เอา ว้าว แตกดีแท้ล่ะ
แล้วบาทแรก
หมดลามแล้ว
เด้อเมียอยู่ทางหน้าพุ่นพุ่นเห็นบ่บ่หัน
แล้วบ่จะเคลียร์ดอก เราบ่เสียความไผ
ขาว
โอ้ปลาขาว
มันผมมองในทางนี้เนาะเมื่อกี้เนาะมองมาข้างเดียว เราบ่เสียความไผ สายตาเจ้าของหมดแล้วว่า
อ้ามของเนี่ย
อ๋อได้ปลาขาวใหญ่อยู่ค่ะ ตัวหามอยู่
มันอยู่มันหมูอยู่น้ำดินโยนมาทันแหลม
บักตำกระมุดกับข้าวได้คือกัน
เออปลาคอใหญ่ก็ไว้ละ
โอ้
วางกับตัวใหญ่ปานนั้น
ที่ได้ปลาตองค่ะปลาตองปลากายค่ะ ตัวงามอยู่
ตัวน้อยดิ
ปลาอู้ อันนั้นได้ปลาคอค่ะ โอ้ตัวใหญ่เติบ
พกกันนั่นแล้วบ่น่ะ พกหมูอยู่บ่
อืม
อ่างั้น ดึงพกรถ
มันกลัวหมูเครื่องนึง
นี่กินแล้วพกยังไงซั่นโอ้ยเนาะ
หมอมันปวกหมูเครื่องนึงนะบางเจ้าว่านึกว่าเจ้าว่าเอาดึงมาใส่
วันนี้ดึงบ่น่ะ
บ่เหลว
เอายังบ่ดึงบ่น่ะ
ไปเหยียบใส่ซื่อๆน่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ ความไม่ไอทิดวานขวมไม่ค่ะ ไม่เป็นเหอะเลยค่ะ
ตีนอันเอาออกตีนแฮรถนะ
ได้ปลาอีกแล้วค่ะ
บ่นี่น่าดัง
โอ้ปลาคอได้ปลาคออีกแล้วบ่ โอ้ใหญ่อีกแล้วค่ะมองดู ผู้นี้ตัวที่สองแล้วค่ะปลาคอใหญ่ตัวนี้ คนนี้ได้มือนี้ตัวที่สองแล้วค่ะ ใหญ่คือกันค่ะ ตัวใหญ่ คุณนะบักใหญ่เลยค่ะ
ตายเบิดละปลานะ ปลาคอตัว
ที่มุดป่าแล้วค่ะ
นี่ละ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เดียวกันนี่เด้อ
สิ
โอ้มันไปไหนไม่ได้ด้วย มันทันแล้วเฮีย พันพัน
ตุ้มขึ้นไปเลยเอาเหือตีนออกไปเลย ไม่ต้องเอาตัวอื่นอ่ะ ย้อน
พันอ่อน
พันแล้วเกายาก
เนี่ย
นี่
รุ่นแฮขึ้นฟังแล้ว
นี่น้อยนะ
ยี่น้อยเนาะ
มุดแล้วค่ะมุดแล้ว
ใส่มันไผออกไปหันเนาะ คน วัดว่านรัดมันถูกต้องแล้วว่ากันป่าไทยนะว่านรัดเว้ย มันจะปล่อยแหปีแหปะนะ ว่า แหประทันเดียว
อู้ ใหญ่อยู่ค่ะไอ้ที่ได้ปลาตัวใหญ่อยู่นั่น
ทำกันรุ่นเดียว
จับดีๆจับดีๆจับดีๆ
กันนี่ละ มีแต่รุ่นนี้ละ กำลังงามนี่แหละ
อืม
โอ้เลือดออกปากเลย
เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
ได้ได้ฝ่ามือสองเด้อ
พัน
ฝ่ามือสามเด้อ
อู้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
งาม
มันอ่อนเลยวะปลา
อ้วนปลาอ้วน
ว่ามันอ่อนยังไง
โอ้ยมันจอบแต่สิตายมา ป่าเขาไปยังขนาดกระตั้งที่ไหนยัง
เอาละ แล้วไปยังไปยัง
เรียบร้อย
ปลาตอง
โอ้ปลาตอง
เอาละ
ปลาตองลาว่อนนะ
ปลาตองกาย
เอา พูดเงื่อนไปได้
ทั้งนั้นก็มุดแล้วค่ะไอ้ที่ก็มุดแล้วจะเอาปลายังค่ะ
สมมติต้องเป็นโตนะ เรียบร้อย
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกเนาะโอ้นี่ปลาตองตัวนี้ก็งามอยู่ค่ะใหญ่อยู่
อ่า
โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่
กระตองแท้บัดนี้เริ่มแล้ว
ตองกระลาบเสียบอยู่เด้อค่ะพี่
โอ้อย่าว่าเด้อรุ่นนี้ก็ได้ลุง
หืม
งามอยู่นะ
งามอยู่งามอยู่
เป็นตะวันอยู่
นะ โอ้ ไอที่ได้ปลายังเนาะค่ะ
ปลาดุกน้อย
อาทิตย์ได้ปลาดุกค่ะ
อ่า
ปลาดุกอยู่ค่ะปลาดุก
ตัวนี้แล้วก็ที่มันบนเนาะบนใหญ่เดี๋ยววะ
อืมมันแม่นดอกบ่ โอ้ของ ดากของคนเนาะ
โอ้น้ำเข้าหูแล้วเจ็บหูเด้อเนาะ ตอนฟันเนี่ย
ลมก็มาแล้วค่ะ ฟ้าก็มืดมาแล้วเด้อค่ะคุณ ฟ้าก็เริ่มมืดมาแล้วค่ะ
ตัวนี้แล้วว่าปลาคอนะ
อาปากะ
เนาะ
หาค่ะ เบิ่งเด้อค่ะฝนตกปานใดก็ยังบ่พากันหนีอยู่ค่ะ ใจเอาขนาดค่ะผู้ว่านแหก็ได้เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กั้งจ้องอยู่เด้อค่ะนี่กั้งห่มอยู่ค่ะ ฟังฝนทั้งล้มมาแล้วค่ะฝนอื้อๆอยู่ค่ะ รอบที่สองเด้อค่ะนี่ฝนมารอบสองค่ะ คนหาป่าก็ยังหาอยู่ค่ะ ฝนยังมวนอยู่ค่ะ ใจสู้ขนาดค่ะ โอ้ตัวที่สามแล้วค่ะนี่ปื๊ดคุณนี่มานขนาดเลยค่ะ
บ่ใหญ่สำพวกเก่า
แล้วค่ะทางคุณค่ะ
มุดละ ปลารุ่นเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ดูนี่วะ
อืมปลาดุกค่ะ
บ้าน โอ้ยหมื่นนี่ฟังกันเลย
ฝนก็ตกพอฝนค่ะ แต่ตกบ่แห้งค่ะ ฝนริน ค่ะจะลื้อดังแล้วค่ะจะเก็บดังแล้ว
โอเคมันอยู่ฝั่งนู้น
เว้นค่อยค่ำแล้วค่ะจะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ
เย็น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  หาให้มันหาให้มันคัดๆหน่อยเด้อ
ค่ะเจ้าหนึ่งที่เพิ่นได้ปลาค่ะนี่ ปลากระตัวใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวสองสาวอังคารเดี๋ยวจะไปสรุปปลาอยู่บ้านให้เบิ่งเนาะค่ะ ได้เวลาสรุปผลงาน ของไอทิดกับสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ เราจะได้เป็น ปลาข้อ ปลาข้อกับปลาไก่เนาะค่ะ ปลาดุกแล้วก็ปลานางฟ้าก็ได้มานิดหน่อยเนาะค่ะ ค่ะก็ถือว่าหมานเติบอยู่เนาะค่ะเพราะว่า เป็นครั้งแรกของปีเนาะค่ะปีนี้ที่ไปบ้านป่าตามคลองเนาะค่ะก็ยังอยู่ฤดูฝนอยู่น้ำลึกเนาะค่ะน้ำลึกน้ำ เพียงคอแล้วก็ท่วมหัวเนาะค่ะก็ได้ปลาสำนีก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะก็พอได้กินอยู่เนาะค่ะค่ะเพราะว่าเป็น ป่าบ่ค่อยหลายค่ะปีนี้ค่ะก็ รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวทันกับไอทิดจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ